แต่นี่พูดให้ลูกหลานฟังว่าต้องเอาตัวดีออกแสดง คือให้ลูกศิษย์ลูกหาละชั่วทำดีแล้วให้ติดดีจนได้ เขาจะมีสติกำลังปัญญาของเขาเองเมื่อถึงที่สุดของเขา บารมีสั่งสมอารมณ์มาแล้วดีสมบูรณ์บริบูรณ์เมื่อไหร่เมื่อนั้นก็เข้าใจเรื่องดีและตัดสินปัญหาตัวดีทั้งหมด เพราะดีชั่วตัวนั้น เป็นเพียงสมมุติข้ามสมมุติทั้งดีทั้งชั่วเข้าสู่มหาปรินิพพาน อันนี้ต้องสอนให้เขาติดดีซะก่อนไม่ใช่ว่าสอนให้เขาทิ้งเลยสอนให้เขาปล่อยวางเลยเป็นไปไม่ได้ไม่มีในหลักคำสอนของพระตถาคตเจ้า ผู้สอนลูกศิษย์ลูกหาแบบนี้ก็แสดงว่าผู้นั้น ติดในตำรา ติดในคำพูดของครูบาอาจารย์ ไม่ได้แยกแยะในสิ่งไหนใช่และไม่ใช่ ธรรมดาสัตว์โลกนี่ ย่อมที่จะมีชั่วมีดี จะดีโดยถ่ายเดียวไม่ได้จะชั่วโดยถ่ายเดียวไม่ได้ ธรรมะของพระเจ้าสอนให้คนออกจากชั่ว แล้วมาสร้างคุณงามความดี เอาอะไรเป็นเครื่องวัดฆราวาสเอาศีลห้าเป็นเครื่องวัดนี่ จะบอกว่ายึดมั่นถือมั่นในศีลเป็นไปไม่ได้ มันต้องเอาตัวนี้ซะก่อนเอาคุณงามความดีเข้าวัด เราจะได้ทราบว่าชั่วก็คือ ผิดศีลห้าข้อคุณงามความดีห้าข้อ ดีก็คือคุณงามความดีห้าข้อ นี่คือฆราวาสญาติโยม ถ้าเธอทำดีตามนั้นนั่นแหละคือคุณงามความดีของเธอ ถ้าเธอไม่ทำดีตามนั้นศีลห้า นั่นแหละคือความชั่วของพวกเธอ นี่คือง่ายๆศีลแปดก็เหมือนกันศีลสิบก็เหมือนกันศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ ถ้าว่าเหมือนก็เหมือนในคำว่าศีล แต่อากัปกิริยาไม่ใช่ เพราะตัวนี้ เป็นศูนย์รวม ของสติกำลังปัญญาแล้ว ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี้เป็นศูนย์รวมของสติกำลังปัญญา เราจะมีปัญญาไหมว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อพระองค์บัญญัติไว้เพื่ออะไร บัญญัติให้เรายึดมั่นถือมั่นหรือว่าบัญญัติเพื่อให้เราสามารถเดินทางเข้าสู่แดนหลุดพ้นคือมังคนิพพาน นั่นแหละ ถ้าไม่มีทางตัวนี้จะเดินได้ยังไง มรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญา ไม่ใช่ว่ายึดมั่นถือมั่นในศีลยึดมั่นถือมั่นในสมาธิยึดมั่นถือมั่นในปัญญา แต่ศีลสมาธิปัญญาคือทางเดินที่จะเข้าสู่เมืองพระนิพพาน นี่ ไม่ใช่ว่า จะ บอกว่าทิ้งศีลจะบอกว่าทิ้งบุญจะบอกว่าทิ้งบาปเลย ถึงที่สุดมันก็ทำของมันเอง แต่ถ้ามันไม่ถึงที่สุดบารมีสร้างไม่ถึง มันก็เอาตัวเองไม่รอดนะ ต้องเป็นบ้าไปต้องตายไปต้องก่อภพก่อชาติไม่มีที่สิ้นสุด ในลูกจะบอกว่าจู่ๆลูกจะปล่อยวาง เป็นไปไม่ได้ ต้องสร้างบุญสร้างกุศลมาแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์พระตถาคตเจ้าอุบัติขึ้นแล้วปั๊บ ฟังเทศต่อพระพักพุทธเจ้าปั๊บใช่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดถึง ถ้าใครพูดแบบนี้ปั๊บแสดงว่าหมอนั้น เป็นกรรมฐานรูขี้รูเยี่ยว และเป็นกรรมฐานที่ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ต้องเวียนว่ายตายเกิดในรูขี้รูเยี่ยว ที่เรียกว่ากรรมฐานรูขี้รูเยี่ยว กรรมฐานที่แท้ของพระพุทธเจ้าต้องเดินตามนี้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ถึงที่ถึงฐานเขาจะรู้เอง เห็นเองของเขาเขาปล่อยวางเองของเขาเขาทิ้งเองของเขา เมื่อเขาทิ้งเสร็จจะเรียบร้อยปั๊บ เขาจะพัฒนาเขาคืนกลับ แล้วเอาสิ่งที่เขารู้เห็นสิ่งที่เขาเดินมาคือทางมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาออกมาสั่งสอนโลกตามนี้ ไม่งั้นก็ไม่มีสมมติที่จะสอน พระพุทธเจ้าพากระทำมานี่ และพวกเธอเป็นศาสนาไหนถ้าจะแยกกันปั๊บ พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้ตามศาสดาเรา นี่แหละในการที่หลวงปู่ตัดสินใจเอาบรรพชาก็เรื่องนี้แหละ คิดว่าจะมีครูมีบา มีครูบาอาจารย์มีหมู่มีคณะผู้ทรงมรรคทรงผล แต่พอบรรพชาจริงๆกลับหน้ามือเป็นหลังมือไง คนละโลกคนละเรื่อง จึงได้บาตรได้กฎเข้าป่าตั้งแต่บรรพชาได้หนึ่งเดือน ไม่คบหาสมาคมกับใคร อยู่รูปเดียวอยู่อย่างผาสุกเย็นใจ โดยเอาอรหันต์เป็นเป้าหมาย เอาเมืองพระนิพพานเป็นที่อยู่เป็นที่พักที่อาศัยตลอดอนันตกาล ถ้าไม่สามารถทำได้ก็คือตายซะ นี่ หนึ่งไม่มีสอง บ้าน พ่อแม่วงศาคณาญาติ พี่ป้าน้าอา ไม่มีอีกแล้ว มีบ้านเดียว ก็คือที่พึ่งที่จุดเดียวก็คือใจเท่านั้น บ้านหลังเดียว ใจนั้นมีพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุอาศัยอยู่คือพุทโธพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อันนี้แหละ ถึงเข้าภาคปฏิบัติมันจึงเป็นอย่างนี้ ได้บาตรได้ก็